วิธีดำนาครับพี่น้องครับ ตุล่มกับไปหาดำแต่หน้าโน่นทั้งปูนทั้งไกลครับ หน้าให้นี่บ่ได้ดำครับ นะครับ เอาจักอันอีก นี่ว่าแล้วแต่บ่ โอ้โห ดึงเอาครับดึงออก แล้วก็เสียบลงไปต่อเข้าไปปึ๊บลงไปโอ้ยิงไปพร้อมบ่ยุ่มไปพร้อมบ่ เสียบเลยบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ ลบพะเลาะครับพี่น้องครับ ไม่ดีนะครับโอ้ สิว่า ดำหน้าของพ่อกตัญญูวันดี นะครับมื้อนี้เพิ่นนวันพี่วันน้องนะครับ เนี่ยมาดำหน้านะครับ ก็ประมาณ2 ไร่ครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศเก่าๆครับ นะอันนี้คือว่านาดำ มื้อนี้นะครับ มีทั้งไทยทั้งลาวนะครับมาครับ ลบพะเลาะกับมาสำล้อมกันสิดำหน้าเบิ่งอยู่นะครับสิดำหน้าเบิ่งอยู่นะ ดำหน้าเบิ่งมันสิเป็นจังไดครับ โอ้หลายปีแล้วบ่ได้ดำครับ หน้าของตุลมนะครับหน้าวานครับไถเรียบร้อยครับบ่ได้ไปเบิ่งกันผ่านแต่ไปเกี่ยว <laughs> นะครับมื้อนี้ กำลังมาแล้วครับพี่น้องกำลังมาแล้ว นะกำลังมาแล้ว นี่ครับหน้าครับ เอากาบมาย้ายมาแล้วครับโอ้ย ทั้งนี้ก็ เสร็จแล้วครับ ลงมาแม่ นี่ครับโอ้ตัด หญ้าอย่างดีเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ย ตกเบิดคืนครับแต่ว่าบ่แห้งครับ เอากามาย้ายมาแล้วครับ หน้าไก่บ้านครับพี่น้องครับฟ้าวบ่หีบ นะ ทั้งกับบางคนกะ เอ็ดหน้าซิ่งครับ คำว่าหน้าซิ่งก็คือ ไถ วานเรียบร้อยแล้วครับหน้าซิ่งครับ เขียวงามนะครับ อู้ไปได้บ่ครับพี่น้องครับ บ่ติดบ่ครับพี่น้อง ไปได้บ่ครับพี่น้องบ้าจ้าเจอนี่ครับหน้าซิ่งครับพี่น้องครับ ถ้าสิ่งก็คือไถแล้วก็ว่านนะครับมาลกหญ้าถอนหญ้า จากมันก็ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ถ้าดูแลดีก็ได้เข่าดีนะครับต้นหลาย แต่อันนี้เป็นเห็ดนาดำ ในสมัยก่อนก่อนลงหน้านะครับในสมัยก่อนที่ก่อนลงหน้าก็ อันดับแรกก็คือแหกหน้าแหกหน้าแล้วก็เอาก้าพร้อมตกฟ้าปีใหม่เอาก้า นะ ก้าฮอดขวบ ก้าฮอดขวบก็คือ1 เดือน นะครับ1 เดือนก็สิฮอดขวบถือว่าก้าฮอดขวบในระหว่างที่รอก้าครบฮอดขวบ พอก้าครบ1 เดือนครับ เขาก็ไถหูดหน้าครับ ไถหูดหน้าในสมัยก่อนก็ใช้ควาย นะครับใช้ควายครับ ไถแล้วย่ำมื้อเช้าก็สิไถย่ำมื้อแลงเช้าแลงไถแล้วก็เอาควายไปล่ามแล้วก็นอนเว้นครับนอนเว้นควายลักกินก้าอะไรทำไมยังหน่อย ถึกพอถึกแม่ดานะครับ พอครบ1 เดือนก็มาไถดำครับไถดำเขาก็มาปักดำ ดำเธอเล็กเธอหน่อยในครัวเฮือนนะแต่คู่มือเพิ่นถอยลงแขกแต่ก็เอ็ดหน้าซิงคือแบบนี้ครับ เอ็ดหน้าซิง โอ้วันนี้นะครับพี่น้องมาหลายครับไปเบิ้งบรรยากาศทั้งเทิงครับไปเบิ้งบรรยากาศทั้งเทิงก่อน ไปทาด้วยครับเนี่ยช่างภาพเลยครับโอ้ย ไม่ได้ถือเกือบให้เมียนะครับเด้อ โอ้ยครับพูด ให้เบิ้งผู้สาวดำหน้านะครับดำหน้าโอ้ยนะครับ ดำท้องได้เดี๋ยวนี้ดำท้องได้เดี๋ยวนี้ โอ้โหครับ ครับครับมื้อนี้นะครับมื้อละ450 บาทครับ โอ้มีทั้งสาวไทยสาวลาวครับ เออ เถอะ เออ โอ้มีแต่สาวไทยมื้อนี้ครับมันว่า เอาละครับ
ต้องไปพูด
โอ้โห
หมอพินพูด
โอ้โหโถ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 
หาหมอพินหาย
นะครับ วันละ450 บาทครับมาเด้อครับมาเด้อ
ใครเห็นโมการับปากใครเพราะว่าค่อยมาจับซื่อๆเด็ดออก
พี่น้องไทยเฮากะเดี๋ยวนี้กะดุมันนะครับโดยเฉพาะแม่ยิ่งครับโอ้ยเก่งขนาดครับหาเงินเก่งครับ ขนาดย่ำคนตายก็ยังหาเงินเก่งเนี่ย ไปงานเงินดีก็หาเงินพร้อมครับโอ้ยครับหาเงินเก่งครับเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวครับพลาดผู้บางคนยังไปมักสาวเล่าวอยู่บางคนท่าน สาวไทยหาเงินเก่งป่านนี้แต่ว่า ขนาดคนตายก็ยังหาเงินนี่จนแจ้งเลยหาเงินมาจ้ะ โอ้ยนะครับ ผู้บางคนครับ หาไอไปเล่นลุบมาครับ ผัวถามหาเงินครับ ผัวมาขอเงิน เงินหมดแล้วครับ ให้ผัวอีกเด้ เอ้า เงินข่อยเอาให้เจ้าไปไส ผัวถาม เจ้ากินได้ไหม <laughs> มันก็หมดเป็นตัวเงินว่าซั่น แต่เป็นเพิ่นลุบมา โอ้ย ลงน้ำนะ ลงน้ำ ลงน้ำนะ ฮอดเวลาแล้วครับ ฮอดโมงแล้วครับ ไปเดี๋ยว ไหนครับพี่น้องครับ นี่ หัวหน้าทีมเนาะ แม่หัวหน้าทีมมานะ ลงหน้าทีมมาก้อยๆ กักๆ อยู่ ครับ ลง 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 โอ้ โอ้ มันอย่างน้อนี่เนาะ นี่เนาะ ใส่แห้วอีหยังน้อนี่เนาะ มาเด้อ เจ้าของนามาเด้อ <laughs> ไปครับ ไปดิ ดำนาครับมื้อนี้ อุ้ย บ่ ฮะ ไอ้อันของตาบุญคืออันมานั่นก็ได้ ไอ้ไกลกันไป ฮะ เห็นบ่ โอ้ คือคิดตัว เอาเกือบว่าจะนะ เราจะไปดำทางพุ้นแล้วครับ ปู๊ด หากินไก่ก่อนครับ เออ นะครับ ที่นี่ครับ ต้มไก่แล้วครับมื้อนี้ ของเสี่ยม่อนครับ พุ้นละครับ จะคนก็ 26 เลย โอ้โห 26 คนครับ
28
วันละ 450 บาทครับ โอ้
ปีหน้าก็ 500
โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดอีหยังครับ ไปหาดำนารับจ้างเนี่ย มีไทบ้านเฮาทั้งเบิดบ่
เจ้าดำงามนี่นะ
บ่ มีแต่ไทบ้านเฮาทั้งเบิดติ
บ้านทาก็บ้านนั่น
โอ้
น้องทั้งเมืองทา
เอาหมดเลยติ
บ้านน้องเฮา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูลมพะเลาะยังตกคันแท้อยู่มื้อนี้วะ
จะหลอกกับหลอก
ดำนาอยู่แล้วครับ อ่ะ มื้อนี้วะ บ้า อ่ะ ไปครับพี่น้องครับ
น้องมันจางจกยางมัน น้องมันขายยาง
ดำนาทางพี้บ่คือทางกาฬสินธุ์นะครับเด้อ ทางกาฬสินธุ์นี่มื้อละ 200 ครับ 250 ดำแต่เช้าฮอดเที่ยงก็เซาครับ มันฮ้อนครับ ตอนบ่ายบ่ดำครับ บางคนกะมื้อละ 300 ครับ เดี๋ยวนี้ครับ ลงแต่ 7 โมงฮอด 12 โมงกะเซา อีหยังนะ โอ้ หลุมติ โอ้ โอ้ย คักขนาดครับพี่น้องครับ สิเอาแล้วเที่ยงเท่านั้นแล้วนี่ปะ
หน้านี่ก็ไปหน้าคุณ
ฮะ บ่
น้องอันนี้หน้าม่อนหน้านุ่ง
โอ้
ไปหมองยิ้มของคุณ
โถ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  สองท่งเลย ปูทางคุณ มาก่อนครับทางคุณครับเฝ้ายันเพิ่นเศร้าจ้างครับเนี่ย
เอาตาเฮ้ยเอาตากล้องมานั่งด้วยมือนี้ ตัวงามเด้อ
มามามาลงมา
ลงมาตากล้องมานั่งมือนี้หัน
ลงมา ลงมาลงมาลงมา
ไปพุ่นมาไว้พี่
เออ
เอาไปพุ่นพุ่น เอาพูดลงมาก็ได้ดำพุ่นเลยเออดำทั้งพุ่นเลยเหรอ แม่นแม่น
ลงมาลงมาโอ้ทางคุณครับทางคุณมาก่อนแล้วครับโอ้ยนะครับเด้อครับพี่น้องเด้อ มาหิปูคักขนาดนี้ โอ้ มีนาก็ต้องมีปู ปูนามา ปูนาขาเก <laughs> ปูนามาโอ้
เอาตากล้องมาน้ำเด้อแต่งตัวงามได้จะไปพาเด้อ
ตากล้องสีล่มสะบ้อเนาะพี่น้องครับ นี่ครับอีปูครับอยู่หน้าครับ นี่ล่ะ มันกินเขาในหน้าครับพี่นะ
ยังว่าตากล้องมาน้ำ
<laughs>
เอาตากล้องมาน้ำ
เออ โอ้ครับเนี่ย โอ้
เอาฟ้าก็ไปจังไหนถูก
บอลใส่เบ็ดของตู้ล่มแล้วสมัยแต่ก่อนครับ บอลใส่เบ็ดของตู้ล่มแล้วใส่ก่อน บอลนี่
ตาย
ค่อยๆย่างเด้อลุงเอ้ย
ตาย
ล่มเด้อ
โอ้แต่ว่าการช่วงตัวมันจะดีอยู่ครับจึงไปก่อน
บ่ได้มึง บ่ได้บ่ได้มึงบ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้ โอ้สวัสดี
บ่ได้ละเฮ็ดนกจังซี่น่ะ
อ้าวอ้าวน้องนกเป็นอะไรโอ้ เอามันตายเลยดินี่
โอ้
เอา
ย
นกเอี้ยงเด้อหั่นเนาะ แต่อีโตนเด้อหั่นน่ะ
ลูกมันอ่ะเอายังหายใจว่าเบิด
ปิ้งเลยนี่
พูดอ่ะ
โอ้ยอีปูก็ได้นกก็ได้บัดนี้
ตายแล้วบ่เลยอ้วน
เออ
คนโชคดี
ตายแล้วอ้วน
มันจกมาจากห้างบ่ได้นั่นนะ
คนโชคดีพี่น้องเอ้ย
นกเอี้ยงได้นี่นกเอี้ยงได้นี่
เธอ อ้วนนี่เนาะพี่ขนาดไก่น้อยได้นี่เด้
คนโชคดีไปขี้ก็เห็นเห็ดปวก
มีผู้เห็นเนาะ
โอ้เนาะ
ว่าบ่มีผู้เห็นได้เนาะโอ้ยอีโตนมันได้เนาะ
เออ ป่งเลยนะอ้วนขนาดนี้นี่
ปิ้งได้ยังบ่ซ้ำนี่
ได้หั่นแหละ
มันเน่าแล้วบ่นี่
บ่
ยัง
โอ
มันก็ตก
มันก็ตกล้งมาน่ะได้
โอ้มาพี่น้องบาดทีนี่
อันนี้ อันนี้
ได้ทั้งปูได้ทั้งนกบ่ดิ
ว้าตัวอีบาปซาดมันเนาะ
อีปูกระดับปะ
อีปูกระหนีบอีปูกระหนีบไปดิ
เอานี่ทำซะบ่เนาะ นี่ภาษาอ่ำซะบ่
อ้วนขนาดนี้เนาะอ้วนนี่มันตกมาจาก
เอ้ยครับพี่น้องครับ
พุ่นน่ะห้างมันน่ะพุ่นน่ะ
แต่อ้วนขนาดนี้ครับนกนี่ครับนี่โอ้ยขันปลาไม่โดนแห้งอ้วนครับนี่
พุ่นน่ะห้างใหญ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะห้างใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้ย
ดูยังมองเลยนี่งามเหมือนนะ
นะครับพี่น้องครับเอาดิ
นกเอี้ยงเด้
เอาใส่สบายขึ้น เอาใส่สบายพี่สบาย อันดับแรกก็เอากล้าขึ้นมาคนละมัดคนละมัดนะครับ นะครับเวลากล้าลกกล้ากับเฮากะ ตัดมันออกก่อนครับ
เอาดำให้มันเบิด
ตัดออกประมาณ1 คืบครับ
อันเด้อันเด้อันเด้มันบอกอีเหลือเรียกมันก็บ่ถือมันออกหันมันสี่หน้าพี่เลย
โอ้โหว่าเถอะ ครับ
เล่มันสี่หน้าพี่เลย
เศร้า6 คนครับพี่น้องครับ
มันสี่หน้าพี่เลย
แต่ผู้หญิงนี่ดุมันนะครับผู้หญิงนี่ ถูส้นเก่งกับผู้ชายครับ ผู้ชายมี3คนครับ ผู้ชายมี3คน แต่ก็เป็นไม่ยิ่งครับ หาเงินเก่งอีหลีครับผู้หญิงบ้านเฮาครับ
ใช้ช่วงเด้อ ยินบ่สัก
บ่ว่ากลางเว้นบ่ว่ากลางคืนครับ
เอาเป่าบุญกินแล้วนะ
โอ้ไปเลยเนาะฝ่ายเสบียงเขาเนาะบัดนี้เนาะ โอ้บัดนี้ ไปแม่เครื่อง นะครับ ขอหน้าม่อนครับ เดี๋ยวเขาสิไปอีกธงหนึ่งครับพี่น้องครับธงของพ่อบุญครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือการดำหน้าครับพี่น้องครับนะ คันดำหน้ารับจ้างก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าดำหน้าเจ้าของไว้กว่านี้เลยครับ <laughs> ตับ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 นะเจ้าของครับ
ย่านเดียว
ยันมันมาแล้วครับ ถ้าดำหน้ารับจ้างก็ค่อยเฮ็ดค่อยไป เล่าเรื่องอดีตไปพร้อมครับ
งานเหมานี่
นะครับ ถ้าสองมือก็ได้900นะครับ เสียถ้ามีคนตายก็เสียสังเคราะห์100ครับ เอาไปต่อเอามูมัน350งามผัวขอกับว่าเพิ่งกินได้ไผชูมือนี่ซื้อกินไม่เช่าไปแลกไปเที่ยงลูกกับไปโรงเรียนไปว่า <laughs> ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นครับ คุณสาวเล่าได้ครับคุณอีกสาวเล่าเลยครับสาวเล่าเลย
ยินให้ประธานแล้วบอกจุดที่เราจังมาเว่า
<laughs> เอาเบิ่งสาวเล่าครับสาวเล่าเลยพอดี หันหน้ามาดูหันหน้ามาดูสาวเล่ามาดู หันหน้ามาดู นั่น <laughs> สาวเล่าก็มีครับ
แก่มากเลยเสียได้แก่ เอามันคือเด็ดบัดนี้เอา
ไปโอ้ยใหญ่เฮาลืมนกเลยไอ้เครื่องนี้ ตากไว้ย้อนนี่ ได้ปีงนึงผมได้นก อู้ เอาตัวนี้คือประดำมัน อันนี้ดิ
โอ้ยกับมันคือขอบคุณแล้วก็ที่ไป
ฮะ
โอ้ยหาเงินค่าไฟ
โอ้ย
หาเงินค่าไฟ
นี่กับสาวเล่าครับนี่พอดีกับสาวเล่านะครับโอ้นะครับ ว่าไอ้ ผัวโยนM150ไอครับ โทษครับ โยนผัดหับพิษผัดถึกหน้าผากเมียผัดไหว้บอกว่าผัวแกงขวดM100ใส่ล่ะ
ฮับพิษอยู่นะ
โอ้ เลยครับพี่น้องครับเทียงให้เทียงหน้าครับ ค่อนข้างที่จะถาวร สมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วโอ้มาใส่เบ็ดครับแถวนี้ครับ ใส่เบ็ด
ขายังเก่า ขาได้เก่า
นะครับผู้หญิงสิอยู่ทั้งที่ครับผู้ชายสิอยู่ทั้งที่ครับเพิ่นบ่ให้อยู่ใกล้ครับ ผู้ลงสีลงดำก็น่าเนี่ยนะ โอ้ ตั้งกล้องก่อนครับพี่น้องตั้งกล้องก่อน ที่ลมดำหน้าก็ได้ครับพี่น้องกันเธอได้ กินต้มไก่น้ำเพลินครับพี่น้องครับ สาธิตการดำนาก่อนครับ
ง่ายขึ้นแล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับพี่ <laughs> ยังมาแต่พี่ตุ๊ยังมาแต่พี่ นี่นะครับวิธีดำนาครับพี่น้องครับ ตุล่มกับไปหาดำแต่นั่นโน่นทั้งปูนทั้งไก่ครับ หน้าให้นี่บ่ได้ดำครับลองเบิ่งกันนะครับเอาจักอันดิ หรือว่าแล้วแต่บ่โอ้โห ดึงเอาครับดึงออก แล้วก็เสียบลงไปต่อเข้าไปปึ๊บลงไปปุ๊บยิงไปพร้อมบ่ยุ่มไปพร้อมบ่ เสียบเลยบ่ โอ้เป็ดเว้ยสวัสดีเนาะ
จุ่มทึกจุ่มทึกเลยเหรอ
เอาวิธีดำนะครับก็เสียบลงไปแล้วก็เอามือยุ้มลง ยุ้มไว้ยุ้มไว้ครับโอ้โถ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  เอาพี่ละบ่ธรรมดาดินี่ โอ้ย โอ้ต้องคุณหูท่านครับต้องคุณหูท่าน หูท่านครับ มื้อนี้ตุลมมาดำหน้ารับจ้างก็เฮ็ดซ่าครับเฮ็ดซ่าบ่ได้เฮ็ดไว ถ้าดำหน้าเจ้าของโอ้ดำไวครับ ไถมือนึงบ่ได้ไปเบิ่งเลยครับถาวแต่มันขึ้นเหล้าครับ เอ้ยไปเอาสวยงามก่อนไป ว้ายท่านคุณคือไปปะเขาแล้ววะ
น้องพ่ออะไรจะรู้คืออะไร
โอ้
หัดกินขนมก่อนสิ
ปรับกล้องไม้กันครับพี่น้องปรับกล้องไม้กัน โอ้เขาสิไปดำทางผู้สาวพุ่นละครับพี่น้องครับป้าไอ้มะเขือนซะเดี๋ยวนี้ ใกล้ผู้ชายแล้วบ่คักครับที่เราไปหาดำทางผู้สาวพุ่นละครับ พูดละพูดละพูดละพี่น้องพี่น้องไปทางพุ่นครับพี่น้อง ใกล้ผู้ชายบ่คักครับเดี๋ยวนักเขียนสิตดใจ เฮ็ดให้หน้ามันเละจะบ่ดิ ดำรัดมาได้บ่คือดำรัดวะ เอาเจ้ามาดิ พี่น้องไอ้ทั้งหลายคนพี่น้อง เอ้ยดำมาคนพี่ละเด้อโอ้ไวขนาด โอ้ย โทรศัพท์ตกใส่ขี้ตกใส่เลยเนาะ ดับรัดเลยเหรอโอ้สบายว่ะโอ้ภาษาดับหน้า เอาสลับกันแบบนี้บ่ สลับกันแบบนี้บ่ สลับกันแบบนี้บ่ ไว้คือตัว
นะ
โอ้เขาจะคือจำไม่แท้
เป็นคนกล้าดีกว่าครับพี่น้องครับ
จะไม่ได้ทองว่า
กินข้าวง่ายแล้วบ่เนี่ย กินข้าวง่ายแล้วจังมาก
หันหน้าให้ทันทุกหัน เจ้า
โอ้สวัสดีครับผมมีนาครับพี่น้องครับโอ้ยมาดำหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ดำหน้าดำหน้าดำหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คนสนามนั่นแหละครับ เฮ็ดเป็นไปครับเพราะว่าเฮาดำหน้ารับจ้างครับมันเป็นดำหน้าเจ้าของ
เอาเขาจะมาเฮ็ดก้าวะ อ่า
ไป หน้าเจ้าของสิไว้บ่ดีครับ
แล้วหินกับที่หน้ามาน่ะ
นี่แหละน่าจะของก็น่ารับจ้างดีกว่าไว้
โอ้ย เอาไปแล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นอีกก็จะสองมื้อก็ได้900ครับ โอ้ครับไวเติบครับพี่น้องครับแป๊บเดียวครับประมาณบ่ฮอด10 นาทีได้นี่ครับเนี่ย แต่ว่าเบิ่งผู้สาวดำหน้ากับบ่ฮู้ไผเป็นไผครับพี่น้องเห็นแต่ตา <laughs> เห็นแต่ตา โอ้ นะครับ มีแต่ตา ไม่มีจมูกไม่มีปากเลย โอ้ผู้นี้นะครับ
ผู้ไหนผู้เวิ้งทันเออ ว่ายังมาหน้าเราเพียงไง
สำหรับผู้นี้นะครับสมัยแลนนี่ได้ที่หนึ่งครับ โอ้ยขนาดครับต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 ับเลย
กินเอ็มร้อยเมื่อกี้นี่ก็ลอยแล้ว
นะ เกินร้อยแล้วตัว น้อย เกินร้อยแล้วตัว นะครับ หนึ่งกอ หนึ่งกอกับสิประมาณ สี่ต้นครับสี่ต้นกล้า
ยังนิดลิงมาเอา
สี่ต้นกล้าครับ โอ้ เถ่าแก่ครับเถ่าแก่
กินร้อยก็ได้กินก็จะไม่ได้กินร้อยก็คือ เอาซะ
เอ็มร้อยกับผสมมันเหล้าขาวพร้อมไหมเฮ้ยมันจะแห้งวะ
จะได้ลื่นขึ้นไปกินด้วยน้อย
<laughs> น้อยทื่อนะครับวะ จักบาทตัว60 บาท ที่เรียกสองตัววะ
2 ตัว 40 3 ตัว 20 บาท
โอ้โถได้เงินหมื่นเลยสินะชาวบ้านได้8,000วะ โอ้ถึงเรียกได้ครับ ถึงเรียกได้ครับ ผู้นี้ครับโอ้ ไอเลขสองตัวนะ40 บาท เลขสามตัว20 บาท โอ้โห นะครับพี่น้อง ผู้ใด เฮากับว่าสิเปลี่ยนชื่ออยู่หวะเมื่อวานนี่ รถบันทึกวะ ไอ้เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่กำลังขนกล้าครับ ผู้ใดอยากเอาเอ็มร้อยก็ไปเอาเด้อครับเด้อเต็มรถ มันซื้อลายไปไหนมันหน้าเท่านี้ ซื้อลายไปไหน
500,000 กว่าครับ
จากไร
อันนี้ของยายหนูที่ว่าเสียนะครับ
จากไร
6 ไร่กว่า
โอ้ก็พอซื้อเลย โอ้มันเถียงผู้ใดว่าคือคัดคิกแต่ว่าอยู่มันเป็นห้วยบ่ฮะ ครับพี่น้องครับนี่อันนี้นะครับอันนี้ธงหนึ่งครับถ้าจะไปเบิ้งธงพุ่นครับบัดนี้ครับ <laughs> ไปเบิ้งธงพุ่นครับ ธงพุ่นเพิ่นว่านในธงพุ่นเนาะ ไปเด้อผู้สาวเด้อ <laughs> โอ้วันนี้ได้นกสองตัวครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพื่อนเอ้ย ไอ้ เบิกผู้สาวผู้สาวจะมันกุ้มเด้อแต่ตัวสามคน <laughs> ใช่สามคนครับพี่น้อง คือยิงทักเบิดครับเด้อ ไปท่องคุณครับพี่น้องครับ ได้นกสองตัวครับพี่น้องครับไปใส่ละโอ้ย โอ้ย โอ้ยหมดตึกนกหมดอันนี้ โอ้ครับพี่น้อง นกเขา โอ้ครับท่านนี้กัน กำลังลงครับพี่น้อง โอ้โหครับเลย นี่ครับพระเอกครับพระเอกเข้านะครับสองผัวเมียครับนี่สองผัวเมียครับ ไปใส่รัตนูซะ ไอ้นกสองตัวอย่างนี่ นกสองตัว สุกใส่นกเอี้ยง ไอ้ปิ้งบอก มันตกลงมาจากห้างตายแล้ว
ให้ทุ่งไว้ให้อุบัติเหตุ
มันเอาประมาณ เนี่ยวะนี่
โอ้มันตายแล้วผมบอกเลย มันบ่เน่าเหรอเสียข้อที่กิน
ว้าย
ใส่ถุงแล้วไว้
มันคือกี่เส้นอยู่หั่นเด้มันบุญขามันเลย
หรือว่ามันตายแล้ว
ในถุงเด้ออย่าลืมเด้อ โอ้ นกเอี้ยงเหรอ
ห้องเอาลูก ฮะ
เย้ <laughs> เอาก็นั่งเอกเนาะ เงยหน้าขึ้นดู
ยังว่ากันเว้าหั่นน่ะแม่นกัน ญาติน้ำท่วมเนาะญาติบ่ทอของค่อยเลย ญาติน้ำมา บอกไผแหละ มาคุกเข้าค่อยเด้อเจหั่น
โอ้ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศกลางโอ้ทางโพงพุ่นแห่งหลายครับพี่น้องทองพุ่นครับมา ทองพุ่น จักไรนี่หนูกิมนี่ ฮอดห้าบ่ โอ้กินน้ำกันครับพี่น้อง โอ้สามไร่ติ รักกินน้ำกันนะน้ำเย็นๆนะครับพี่น้องครับ โอ้แซ่บเลยครับพี่น้อง
มาไว้แม่นางวันนี้พวกคนนี้เด้อ
แซ่บๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ละครับพี่น้องครับ ตอนประเทศกับเขาจังมากครับบัดนี้ครับ <laughs> จับนกขึ้นเมียนสะบัด มันเน่าแล้วบ่อย นะครับย่ามประเทศกับเขาจังมาได้ยังปั่นพี่น้องกินมันกิน
หน้าเป็ด
โอ้ลาบเป็ดครับลาบเป็ดครับนะมากินหัวมันครับนะครับมื้อนี้นะครับเมื่อพะเลาะนะครับ
ที่หัวท่านี้นะ
ไปกับคลิปบรรยากาศบ้านๆเท่านี้แหละครับแล้วได้เห็นหน้าครับ ผู้ใดบ่เบิ่งกับบ่เป็นหยังเด้อ บ่ได้ให้ ผู้ใดก็หันมาอยากเบิ่งกับเบิ่ง บ่อยากเบิ่งกับบ่เบิ่ง ถ้าเบิ่งแล้วมันคักกันครับกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปัน
อันเราจงไว้อีกอย่างน่ะ
วิถีชีวิตให้พี่ให้น้อง นะ แบ่งปันนะครับบรรยากาศแบบบ้านๆให้คน ทั้งอื่นทั้งไกลได้เบิ่งครับปู้ทั้งพุ่นครับ กี่ทั้งพุ่นครับ26คนครับ26คนทั้งพุ่นครับ นะ อันนี้วันละ450ครับตรงทางนี้ลงแขกครับ ลงแขกขึ้นนาว่านครับ
แต่ที่ห้าคน
ผู้ทางพุ่นอีกทางพุ่นอีก10ปลายครับ
บ้านไหนบ้านสุเพ่
ของผู้ใดหน้าผู้ใดนะ
นายายสู้อ่ะ
บ่โอ้ก็เจ้าแบ่งกับเจ้าตาอูเนาะ ไปนะครับพี่น้องครับ
ยายเพชร ลำไยดิ
ไอ้คุณนาย ไอ้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ช่วยอนนท์สุขวรรณ <laughs> เพิ่นไปกองประชุมครับมัน <laughs> ไปด้วยครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ